เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูครึ่งเวลาหลังกันต่อ ฟุตบอลรายการพิเศษ
ไม่ได้ยังไงเห็น
เพื่อ เป็นเกียรติไว้อะไรชีวิตอำลาราชการ ของคุณหมอพรชัยสิริชัยครับ ครึ่งแรกมีชัยเฟอร์นิเจอร์สีขาวคลิปแดงนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์จากหมายเลขสาม กิติกรจันต้น สีฟ้ากรุงไทยแอคซ่าผู้ตัดสินฝั่งนี้วิชิตคำเรื่อม ฝั่งเวทเริ่มการแข่งขันครับ ฝั่งโน้น วิรุณสังหยง เบอร์ไปไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ ทักทายไปเปิดเตะ ลงพยัคฆเพศ ออกซ้ายมา ไม่ทันครับจังหวะนี้บอลออก เกตวัฒน์สอนคำมีครับจะทุ่มครับ เกตวัฒน์ทุ่มไป บอลออกไปครับเป็นบอลทุ่มของฝั่งทีมกรุงไทยแอคซ่าโดยหมายเลขสิบหก
ใบเหลืองแน่ใบเหลือง
ทุ่มไปพลิกไปได้ลูกนี้
เดี๋ยวใบเหลืองไม่โกเสียห้าสิบบาท
เจอลูก โอ้โหลูกนี้เปิดไปเตะธวัชชัยภูสิริ แล้วเจ้าภาพสิริพิญโยชัยกุล บล็อกมา
สามสิบไปช่วยหน่อยสามสิบ โอ้ยพ่อยแสนได้แสนไม่เห็นมาโก
กิติกร โดนโฉกไปครับ ขวาไป แต่ลงพยัคฆเพศยิงก็ติดบล็อก เสียงสามอีกทีข้ามคานครับแหมตรงนี้
ไม่คม ยิงเงี้ยวียิ้มเลย
วัชชัยบุญสุดครับผู้สาวตูของ มีชัย แต่มาติดจันทรพุทธังกิติกรเก็บบอลได้พลิกหนีมา กิติกรออกขวาให้กับเกตวัฒน์ เกตวัฒน์สอนคำมี ไปออกซ้ายไปให้กิติกร มาทางขวาให้หมายเลขสามสิบ
เก๋ตามเนี่ยเก๋เก๋ไปเอาบอลเนี่ย
จันทรัตน์
วิ่งกันไปเกิน พี่ต่อยพี่ต่อยวิ่ง
เปิดมาติดกิติกรจันต้น กิติกรมาจันทรัตน์บอลมากิติกร ยิงซ้ายโอ้โหลูกนี้สายชนแก้วหลัง เป็นมุมของทางฝั่งทีม มีชัยเฟอร์นิเจอร์
เอาหมอมันไม่ลงอ่ะ
จันทรัตน์บุญพันธ์เป็นคนเปิดตรงนี้ขึ้นไป จันทรัตน์เปิดยาวไปมาตรงนี้ วิชาญหวงเกิดเทออกมาให้นรงค์พยัคฆเพศ มาสามสิบมาให้หมายเลขศูนย์ แต่โอ้ออกตัวมา ยุดแหล่งรถ เจ้าของร้านรถเต็นท์รถมือสองนี่รัชภาสสิริปิญโยชัยกุล มาจากอุทัยธานีครับนี่ อ๋อลูกกลมๆอยู่ในหัวใจระยะทาง หมายเลขแปดสับไก่มา โอ้โห ตัดบอลโดนผู้เล่นของทางฝั่งทีม มีชัย แต่มุม โดยอุดม อุดมฤทธิพุทธ เปิดไกลออกมา บอลไม่ถึงธวัชชัย ปล่อยออก ธวัชชัยทุ่มเข้ามาจันทรเบียดเข้ามา สมรสพิลาลี สมรสเปิดไกลมาให้จันทรัตน์ แต่บอลลงมา จันทรัตน์ โดนบังไว้ได้ครับ ของลาเอ็กซ่าเปิดไกลสังวานนิรพันธ์ ลูกนี้วรวิทย์บุญธรรมให้มา กิติกร กิติกร ออกขวามาให้กิติวัฒน์สอนคำมีสะดุดบอลล้มครับมา บอลทุ่มเข้ามาเลขสิบหก ให้ไปที่ อุดม สมรสพิลาลี
บอกแล้วต้องเล่นริมๆเนี่ยพอไม่ไหวออกเลย
อย่าลืมเข้าไปดูกันใน YouTube นะครับ โอ้โหนรงค์พยัคฆเพศจับบอลหลุด โดนดักแรกที่ราชภาสศรีพิญโยชัยกุลเปิดออกมา ทันไหมตรงนี้ จบคู่นี้คู่มันอีกคู่ครับ ปิดท้ายรายการ จันทรัตน์เข้ากลางกิติกรบอลออกขวามา ยี่สิบเอ็ด หมอดิน โอ้โหนึกว่าใครหมอดินเอง กิตตินันสอนสาลีทุ่งไม้สมรสพี่ลาลี เปิดติด
ไม่ไม่คิดว่าจะส่งนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะส่ง ไม่เคยเห็นลูกแปลกๆอย่างนี้สักที
สุชาติครับหมายเลขแปดสุชาติ สุชาตินาคปักสิน ประกาศมานรงค์พยัคฆเพศนรงค์ พาบอลหนีออกมา นรงค์สุชาติ สุชาติเปิดออกมาให้กับโอ้โหลูกนี้จ่ายสวยครับ เยาวชนไม่ได้มาดูรุ่นพี่ ยิงมุมแคบโอ้โหไม่ได้
ไม่ถึงไม่ถึง
เสื้อขาวเสื้อขาว
เสื้อขาวกางเกงฟ้า
เปลี่ยนวรวิทย์บุญธรรมออกมาให้อาจารย์ผลจันต้นลงไป ออกกำลังกายบ้าง อาจารย์ผลในกีฬาแห่งชาติ ที่บุรีรัมย์
พี่หมอเลยพี่โก้เปลี่ยน
โสดอายุหกสิบ เยาวชนดูเป็นตัวอย่างหกสิบแล้วเล่นกีฬาได้แข็งแรง เยาวชนอายุสามสิบประชาชนก็บางทีไม่ค่อยได้ซ้อมกันแหละ
กินแต่นม
หัวชัยบุญสุดครับเปิดขึ้นมา หัวชัย เปิดเลยมาถึงกิติกร สุชาติ สุชาตินาคาปักสินทุ่มมา ให้นรงค์พยัคฆเพศ นรงค์เข้ากลางมา สิบหก สุชาตินาคาปักสินออกมาให้นรงค์ขอคืนไหม สุชาตินาคาปักสินไหลไปมาไม่ผ่านหมายเลขสามสิบ หมอดินกิตตินันสอนสาลีเอาไปรู้กันลูกนี้โดนโฉกไปยิงเลยครับ
อ่า
ไม่ตรงกรอบเกือบไปเหมือนกัน
บินเลยเนาะ เหนียวไอบีเลย
ยังขายต้มแซ่บขายลาบอยู่เนี่ยร้านทวี
ขายครับ
อ่า
วันนี้โกโกจะไปปิดร้าน
<laughs> มีร้านซ่อมเครื่องมือการเกษตรผู้สาวตูของมีชัยเฟอร์นิเจอร์
ยังไม่ทันได้ลง
ธวัชชัยบุญสุด อยู่ที่คลองน้ำไหลนี่ จันทรพุทธันแตกมาโอ้โหยิงไกลแม่ไม่ตรงกรอบ
หมาอุดเสื้อตัวอีไม่ได้
อย่างหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับเสื้อขาวคลิปแดงมีชัยเฟอร์นิเจอร์นำกรุงไทย ขออภัยครับของร้านแอ็กซ่าอยู่ ผู้จัดการทีมทำงานที่กรุงไทย กิตพลพงษ์พันธ์
คิว
น้ำไม่มีก่อนน้ำ น้ำเหมือนมี
นี่ไม่มีว่าอะไร ขึ้นแล้ว งั้นก็นู่นเลย ที่ผมนั่นนะติดผม นะติดบนนู้นนะ
บอลมีชัยเฟอร์นิเจอร์ได้ครับ กิติกรจันต้น กิติกรทุ่มมาให้กับอาจารย์ผลจันต้น แต่ขึ้นมาให้กิติกรจันต้นฝากขึ้นมาให้อาจารย์ผล ยิงเลยมานี่สายชนแก้วหลังคุณสาวตัวรับไม่ได้ครับตรงนี้ สายชน ไปเปิดกายยาวออกมา ตรงนี้ หมายเลขศูนย์ มาที่ณรงค์พยัคฆเพศแต่ให้ธวัชชัยภูลศิริรับไปได้ก็ของมีชัย มีชัยเฟอร์นิเจอร์ สิบหก เปิดไกลมาฮาโบเล่โอ้โหไม่จับเลยครับแม่ มงคลโอ้ อุดมอินทพุทธ
ไม่ได้แล้วลูกเนี้ย แม่แท้ทิ้งมาแล้ว เขี่ยเฉยๆก็เข้าแล้ว
ครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการพิเศษจบจากคู่นี้แล้ว ชายของเราซีเนียร์พบกับคลองน้ำไหลเอสโซ เริ่มเกมขึ้นมาทั้งฝั่งทีมมีชัยเฟอร์นิเจอร์ครับธวัชชัยภูลศิริ ธวัชชัยเปิดจอดมากิตพินัน โดนเข้าด้านหลัง เล่นแล้วว่ามาลงเคาะคืนไป โดนตัดได้ครับมีชัยกิติกรจันต้นครับจ่ายเร็วออกมาให้จันทรัตน์บุญพันธ์ จันทรัตน์เปลี่ยนออกทางซ้ายหมายเลขสามสิบ โยกเข้ากลาง ไหลมาจันทรัตน์ไม่ผ่านสิบหกเคลียร์ออกมา สิบหกของลาเล็กซ่า เสื้อเบอร์เดิมเป็นของจันทร์
ว่าครับ
แต่จุดรัชภาพครับรัชภาพสิริพิญโยชัยกุล
ทำไมได้จะยุละ ทำไมล่ะ
ขอความเห็นใจ โอ้ตรงนี้
ตุย
โอ้โห ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
การตายเกมจะลงเลยนะถ้าโดนปั๊บเนี่ยร่วงเลยนะเนี่ย
อ่า
ตอนนี้จะลงไม่ขึ้นเลย
วันนี้โชว์ฟอร์ม super save เลยครับ ธวัชชัยบุญสุดผู้สาวตูมีชัยเฟอร์นิเจอร์
ถ้าไม่สั่งลาบวันนี้มีเรื่องเลย
แต่มุมของทางฝั่งทีม ของร้านแอ็กซ่า เปิด อย่างหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับสกอร์ยังไม่ขยับมีชัยสีขาวกริบแดงนำอยู่ แต่คู่นี้คู่บิ๊กแมตช์ของ รายการพิเศษเพื่อคุณพี่หมอป่องพรชัยสิริชัยครับ แต่มาให้จานผลจันต้น โยนจันทรพุทธัน จันทรขอคืนมา เลยสามสิบเบิร์ดออกมาเลย สุชาติ โอ้โห
ตายเลยวะ
เขาบอกเขาจะม้วนให้ดูรับและม้วนตัวให้ดู ตีเสมอได้เลยครับแหมจาก หมายเลขศูนย์อุดมอินทพุทธมงลงพื้น บอลเป็นลอดวางขาทศชัยเข้าประตูตีเสมอไปนะครับ
เล่นแต่กองหน้ามาเล่นประตู รอดดาบนี่ก็นับสองประตูเนี่ย
หนึ่งเท่านะครับ สุชาติ เปิดออกมาลูกนี้ รัชภาพสิริพินโยชัยกุล รัชภาพทุ่มไกลเข้ามา โดน อุดมอินทพุทธสกัดออกมาครับ รัชภาพจะทุ่มอีกครั้งรัชภาพ
กำลังให้เด็กกับพี่นา
สิริพินโยชัยกุล รัชภาพยกมาให้กับกิตพินันท์สอนสาลี บอลออกไป
กินไม่เงียบเลยว่าอยู่
นรงค์
เล่นยากเลย ได้เลยบอลเด้ง
เย็นเย็นเย็น
กิติกรจันต้น
ยังแน่นอยู่นะ ตายยังไม่ตายแล้ว
อยู่หลังมา
เข้าปวดเข้าปวด
สามสิบ บล็อกอยู่ไหวไหวได้ไหมลูกนี้ เดินเข้าด้านหลัง
เอาเลยเลยยิงเลย
ฟรีคิกของระหว่างทีม มีชัย เฟอร์นิเจอร์
พอแต่ผู้ใหญ่เรียบร้อยเสื้ออย่างเดียว
เดี๋ยวฟ้องเดี๋ยว
ช้างน้อยช้างน้อย
โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งนู่นนะครับ โอเค
ขอให้เป็นช้างช้างเล็กช้างน้อยได้หมด
จันทรัตน์บุญพันธ์ครับจะเป็นคนเปิดลูกเซตเพลย์ลูกนี้ขึ้นไป หยอดโอ้โหไม่ผ่านกองหลังพิชานบอกเกิดมองมาสามสิบผ่านต่อไป ผ่านจังหวะ โตกลับบ้างของกรุงไทยแม่ตวัดมาให้กับนรงค์พิยัคฆเพศ นรงค์ สิบหกมาติดสมรสพิลาลี ถึงบอลก่อน การผลจันต้นมาให้กิติกรจันต้น หมอดินกิตินัน กิตินันกิติกรเบิร์นออกขวามา จันทรัตน์ ส่งมาให้ แต่เปล่าครับ
ไม่ใช่หมูทีเนี้ย
กิติพัฒน์เปิดมาให้นรงค์พยัคฆเพศ กิติกรจันต้น กิติกรไหลมาให้กับโอ้โหแปรเน้นๆเลยครับมา หมายเลขสิบหกโมงเคลียร์ออกไปได้ครับ ไหลเป็นธงชัยกุมภาพันธ์ครับสิบหก กิตพินันท์สอนสาลี เปิดลูกมุมเข้าไปโอ้โหตรงนี้ สามสิบเขียวออกไปก่อนครับตรงนี้
น้ำมาแล้ว คุณโกน้ำมาแล้วนะ
ยังหนึ่งเท่าอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเองขอบคุณมาก เพิ่งแช่เพิ่งแช่
วิชารวมเกิด เปิดมานี่ จะลงพยัคฆ์เพศ
เพิ่งแช่เพิ่งแช่ครับ
จะลง
ปึ๊บก่อน
จะลงเอาเลยยิงมาไม่ตรงกรอบครับตรงนี้หมายเลขศูนย์
ซ้อมกันด้วยไหมโก ไปซ้อมเท่าซาด้วยไหมไม่ได้ไปเลย
สมรสพิลาลีครับจุดเปิดตรงนี้ขึ้นมา สมรสเปิดออกมา วิชาญมองโต้กลับไป บังไว้ได้ครับตรงนี้ รัชภาพเดี๋ยวทิ้งออกข้างมา รัชภาพสิริพิญโยชัยกุล บอลทุ่ม โถ ไข ทุ่มเข้าไปให้นรงค์พยัคฆ์เพศ ลงโยกเข้ากลางมา ให้กับปุญญพัฒน์พยัคฆ์เพศ ออกขวา ตรงนี้ ปรับโอ้โห ขึ้นนำไปนะครับปุญญพัฒน์พยัคฆ์เพศหมายเลขยี่สิบเอ็ดยิงประตูให้ ทีมกรุงไทยแอ็กซ่าจากที่ตามตรงนี้นำแล้วครับ
น้ำ เปลี่ยนเหรอจะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย ไม่ไหวอะ หมดไง ฟังเสียงผมดิหมดแล้ว หยุดน้ำดีเนี่ยหยุดน้ำน้ำน้ำ
อ่า
ไม่ไหวทั้งหมด
เริ่มเกมกันต่อครับ
โอ้เล่นไหลก็เตยเลย ไม่ไหวยอม
ไหนมาไกลแล้วเล่นให้คุ้ม เอาละครับจันทรัตน์บุญพันธ์กระชากไปตรงนี้
เฮ้ย
แถวสองไม่มีใคร
อ่าแฮนด์บอล
แฮนด์บอลหรือเปล่า
แฮนด์บอลครับ
แฮนด์บอลในเขตผู้ตัดสินวิชิตคำเหลื่อมเป่าให้ทางฝั่งทีม มีชัยเฟอร์นิเจอร์
อยู่อยู่ที่ตาชนละ
อ่า
การหมดเวลาเลย
เอาหมดเลยอาจารย์ ใครยิงใครยิง
จุดโทษเลย ยิงไม่เข้าอีก
ทุกวัน
จันทรัตน์ เรียบร้อยครับ
ไม่กระดิกเลย
เอเสมอ
ไม่กระดิกเลย
เป็น สอง สอง
สองสอง
ทิ้งสองตัวแล้วกันนะพยาวานอน เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เตะลูกโทษแล้วนะ
เอเสมอเลย ยิงจุดโทษไหมเนี่ย
สองร่วงเลยครับ
นำสองหนึ่งแป๊บ
จันทรพุทธัง กิจพินันสอนสาลีให้กิติกรจันต้น
เอาแล้วเอาแล้วแล้ว
กิติกรไหลไปให้จันทรัตน์บุญพันธ์ โอ้โห ไม่ผ่าน ธงชัยกุมภาพันธ์ครับ สกัดเคลียร์ทิ้งออกไปได้ทันครับ
แต่มันยัดใส่ข้างหลังเลยอ่ะ
แต่มุมของทางฝั่งทีมมีชัยเฟอร์นิเจอร์ครับ กิจพินันสอนสาลีมาแถวสองให้กับจารย์ผลจันต้น ผลมากิติกรจันต้น กิติกร บังไว้โอ้โหมาทางแคบ โดนจิ้มไปได้ครับ โดยสุชาตินาคปักสินต่อมา ครับและพลสินวิชิตคำเหลือปาลเวโมดการขัน ของถ้วยร่วมกันใช่ไหม จุดโทษเปล่า หมอดินว่าไง ของถ้วยของถ้วยร่วมกัน อ่า เหนื่อยกันมาเยอะแล้ว สนุกสนานกันดีครับ
รอคออะไรเงี้ย
สองต่อสองครับ มีชัยเฟอร์นิเจอร์ได้มาจากกิติกรจันต้นหมายเลขสาม แล้วก็จันทรบุญพันธ์ลูกจุดโทษเมื่อสักครู่ครับหมายเลขเก้า ของลาเล็กซ่าได้มาจากอุดมอินทพุทธครับแล้วก็อีกลูกหมายเลขยี่สิบเอ็ดปุญญพัฒน์พยัคฆเพศ สองสอง ฟุตบอลนัดพิเศษเพื่อ หมอป่องพรชัยสิริชัย
แม่ก็ให้เขาเน่งๆอย่างนั้นน่ะ
ต่อไปคู่ชิงครับ
ไม่ไม่ใช่เน่งๆให้ลูก
ลูกโอ้โหลูกไปเลยเฮ้ยนี่
ไอ้ที่รอดลำคาญไม่ใช่
ไปทำอะไร รอดดากรอดอะไรให้มั่วมันประตูอะไรวะ ลูกพระกระดอนคืน
พระเอกตายตอนจบอ่ะ
วัวคิดแล้วนะที่เขาต้องรับอย่างนี้
เนี่ย
แล้วมึง
ไม่คิดมึงไปรับอย่างนี้ได้ไง
แม่ง